แต่ถามว่าศักยภาพของพลเอกชวลิตเนี่ยจะสามารถควบคุมสวในสภาผู้แทนราษฎรขออภัยในสมาชิกวุฒิสภาได้ไหมผมว่าคงลำบากนะครับแต่สิ่งที่มันย้อนแย้งก็คือเห็นไหมฮะ พวกเจี๊ยบพวกคณะก้าวไกลที่ดูหมิ่นทหารโจมตีทหารคราวนี้ไปคุกเข่าให้กับ พลเอกชวลิต นะครับที่ผ่านมาจะต้องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองทหารเป็นพวกเผด็จการนู่นตาไปคุกเข่าให้กับทหารอย่างพลเอกชวลิตยงใจยุทธ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะทุกอย่างกำลังย้อนแย้งจากปากที่เขาพูดทำไมมันเป็นแบบนี้ ก็สาเหตุเนื่องจากอำนาจ อำนาจมันทำได้ทุกอย่าง เขาต้องการเข้ามามีอำนาจเขาทำทุกอย่างเพื่อต้องการมีอำนาจนะฮะโดยอ้างประชาชน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็เป็นประเด็นเรื่องของการวิ่งตูดชี้เลยล่ะของก้าวไกลซึ่งบอกว่าโอ้ยทั้งพิธาก็บอกว่ามีเสียงพร้อมแล้วนะการเดินสายต่างๆไม่ใช่เป็นการปลุกระดม นะครับและพร้อมจะโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี
ไร้สาระ พิธา อืมไร้สาระ ถ้าพิธายังยังดำรงตนอย่างนี้นะไร้สาระมากคุณได้เป็นสสแล้วไง คุณกินเงินเดือนภาษีประชาชนแล้วไง คุณลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนเด็ก พรรคคุณก็มีฝ่ายกฎหมายใช่ไหมไอ้จอจานก็เป็นทนายความ ไปช่วยเหลือประชาชนเด็กเพราะเขาเลือกพวกคุณมากินเงินเดือนแดกเงินเดือนภาษีประชาชนแล้วนะพิธาตอนนี้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนประชาชนไปช่วยเหลือประชาชน ฝ่ายกฎหมายพรรคคุณก็มีก็ลงไปช่วยเขาอย่างกรณีคนที่เขา ได้รับความเดือดร้อนลำบาก ฉันมองที่คุณทำอย่างนี้มันทุเรศนะพิธา มันไร้สาระมากคุณไม่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีหรอก คุณไม่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆตอนนี้เป็นสสแล้วถึงแม้ยังไม่ได้เป็นนายกก็มีหน้าที่ลงไปช่วยเหลือประชาชน ไปเยี่ยมเยียนประชาชน ตรงไหนที่ฝนตกน้ำท่วมก็ไปช่วยเขา มีครอบครัวหนึ่งอ่ะไปเล่นน้ำตกอ่ะตายเจ็ดคน ทำไมไม่ลงพื้นที่ไปดูอย่างนั้นจะดีกว่าไหมพิธา ไอ้พวกนี้เวลาเลือกตั้งก็ตอหลดตอแหล โม้ไปหมดหาเสียงพอถึงเวลาจริงเนี่ยตอนนี้มึงทำหน้าที่ได้เลย ทำไมไม่ทำอ่ะพิธา ลงเยี่ยมเยียนประชาชนเซ ช่วยเหลือประชาชนเซ เพราะประชาชนเขาเลือกคุณมาเพื่อมาแก้ไขปัญหาไม่ใช่ให้มึงไปเชิญนักร้องบอกจะไปร้องเพลงกับมัน
พี่พิธาค่ะ ที่พี่พิธาทวีตถึงน้องเทเลอร์ค่ะ ทำไมพี่พิธาไม่เขียนออกมาจากใจอะคะ ไปลอกพี่จัสตินทรูโดทำไมคะเขาดังขนาดนั้นดังทั่วโลกใครๆก็เคยเห็นคำพูดของเขาในทวีต เออพี่คะ พี่จะเขียนถึงน้องแบบจริงใจไม่ได้หรือคะ เนี่ย เขาดังขนาดนี้พี่ไม่กลัวเขาคอรหาเหรอคะว่าพี่ไม่มีความคิดเป็นของตนเอง เป็นนายกที่คนที่สามสิบของเมืองไทยอ่ะ พฤติกรรมนี่อายไปทั่วโลกแล้วอะค่ะ
แคนดิเดตนายกระดับนี้ คิดได้แค่โพสต์ จะชวนนักร้องต่างประเทศมาจัดคอนเสิร์ตที่เมืองไทย เออ แม่ สุดยอดจริงๆ แต่ไอ้ลุงรปภเนี่ยสิ กับชวนผู้นำซาอุมาเมืองไทยได้ และยังนำพาการลงทุนมโหฬารระดับมโหฬารมาสู่เมืองไทย แม่ จะไม่เป็นนายกซะละ จะมาเป็น organizer จัดคอนเสิร์ตขายตั๋วเหรอครับทีม พิธาเพื่อนผมนี่วันๆอ้างทำแต่เรื่องไร้สาระจริงๆ อืม ไกลออกไปทุกทีว่ะ
ขึ้นปราศรัยบนรถแห่ บอกถ้าสี่ปีผมทำไม่ดีให้ผมลาออก โหวตให้ผมออก นายกวันเดียว มึงก็ไม่ได้เป็น จุกกู
ทำงานเสร็จเมื่อกี้เปิดข่าวดู พอเจอภาพภาพนี้ มันก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆอะนะ ว่า เวลามันไปใส่ชุดสีขาวแล้วก็อยู่ต่อหน้าท่านนะมันก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวแบบ ไม่เห็นเก่งเลย แต่มันก็ยังมีบางคนนะเดี๋ยวผมจะเอาเนี่ย ตามรูปเนี้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ย เห็นไหมมันก็ยังมีไอ้พวกที่แบบว่าทำ ชูสัญลักษณ์สามนิ้วเนี่ยเห็นไหม แต่ตอนหน้าท่านนะมึงไม่มึงไม่ทำล่ะถูกป่ะพอรับหลังมึงเอาเลยพวกมึงนี่เก่งกันมาก พวกเนี้ย ลิงหลอกเจ้าเนี่ยอ๋อผมเข้าใจความหมายของมันแล้ว เออเว้ยเพิ่งจะรู้เนี่ยเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ยว่าคำว่าลิงหลอกเจ้านี่มันคืออะไรอ๋อนี่แบบนี้นี่เอง
ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการปลุกระดมมวลชนนะคะ
คงไม่ได้เป็นการปลุกระดมแต่อย่างใดครับก็ยังพอมีเวลาว่างอยู่แล้วก็มีหลายพื้นที่ที่ได้ลงไปขอบคุณพี่น้องประชาชนแต่บางพื้นที่ยังไม่ได้มาอย่างที่นครราชสีมาเป็นต้นนะครับเขาก็เรียกร้องมา วันที่มีการเลือกประธานสภาสสโคราชสามคนสามเขตก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมาโคราชสักทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาลงพื้นที่แล้วก็อย่างภาพอย่างที่เห็นนะครับก็อยู่ที่โรงแรมในโคราชแล้วก็หารือกับภาคเอกชนทั้งสภาอุดสภาหอแล้วก็ภาคประชาชนก็มีหลายคำถามที่พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งเป็นต้นนะครับก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจกับพื้นที่อย่างนครราชสีมาครับ
แต่ตารางที่เห็นมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการปลุกระดมมวลชนค่ะ
ครับครับก็คงโดนวิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่องแหละครับก็คงไม่ถือเป็นเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ตั้งใจทำงานของเรานะครับ
สามมิถุสิบสามนี้จะโหวตแล้วค่ะความมั่นใจเรื่องเสียงสนับสนุนจากสวตอนนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการพูดคุยกันแล้วก็ได้เห็น วุฒิสภาหลายท่านได้ให้สัมภาษณ์ในสื่อหรือที่ส่งจดหมายเปิดผนึกนะครับก็ก็เป็นเหตุผลที่ที่เป็นโอกาสในการคืนความปกติให้กับการเมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นการให้โอกาสประเทศไทย ทั้งสองท่านก็พูดชัดเจนแทบจะไม่ได้เอ่ยชื่อผมแทบจะไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคแต่ว่ามันเป็นการคืนปกติความปกติให้กับระบบการเมืองไทยที่มันไม่ปกติมานานที่มีการ ล้มล้างทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐประหารก็ดีนิติสงครามก็ดีหรือว่าการยุบพรรคก็ดีก็มันเป็นอะไรที่มันไม่ปกติมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เพราะฉะนั้นคราวนี้ก็เชื่อว่าทั้งสสและก็สวเนี่ยยังมีโอกาสที่จะคืนความปกติให้กับการเมืองโดย
ผมไม่เชื่อว่าการกราบไหว้บูชาจะนำมาซึ่งความสำเร็จในการพัฒนาประเทศ ผมไม่เชื่อว่าการกราบไหว้บูชาจะนำมาซึ่งความสำเร็จในการพัฒนาประเทศ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะการเคลื่อนไหวของพิธาไปลงพื้นที่ในจังหวัดต่างๆนะกลุ่มประชาชนจำนวนมากก็ทำคลิปวิดีโอ นะพูดถึงพิธานะที่ทำการจะเชิญนักร้อง มาร้องเพลงในประเทศไทยอ้างว่าประเทศไทย นะเป็นประชาธิปไตยเรียบร้อย นะครับขณะเดียวกันก็มีภาพหลุดขึ้นมาเจี๊ยบพร้อมกับพวกก็พาพวกไปหา พลเอกชวลิตยงใจยุทธหรือบิ๊กจิ๋วนะแล้วก็มีข่าวบอกว่าบิ๊กจิ๋วรับปากเรียบร้อยจะเป็นคนเจรจา นะกับทางกลุ่มสว เพื่อที่จะให้สวมาสนับสนุนทางฝั่งก้าวไกลนะครับในขณะที่ สสของทางฝั่งก้าวไกลเองนะก็ออกมายืนยันโดยเฉพาะว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ประกาศชัดเจนบอกว่าเสียงครบเรียบร้อยแล้วสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ในขณะที่พิธาก็เคยปราศัยว่าเสียงครบเรียบร้อยแล้วจะไม่มีการชุมนุมจะไม่มีการกดดันนะในขณะที่สวก็แสดงความไม่พอใจเพราะมีการข่มขู่เล่นงานนะสวขณะที่มีสวประมาณ สามถึงสี่ คนนะแสดงเจตนารมณ์ว่าจะโหวตให้ก้าวไกลแต่ที่เหลือโดยส่วนใหญ่ซึ่งเขาจะต้องใช้เสียงอย่างน้อยหกสิบสี่เสียงที่ขาดไปเนี่ยโหวตจนถึงขณะนี้ยังไม่เพียงพอ สิ่งที่น่าสนใจวันนี้ฮะหุ้นส่วนจำได้ไหม เขาบอกว่าเสียงพอแล้วพิธาพูดมาสองสัปดาห์โอ้ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน นะก็มารอดูกันแล้วกันนะไม่ได้เป็นจริงเปล่านะแต่ที่แน่ นะจตุรนฉายแสงก็บอกว่าถ้าสมมติว่าโหวตไม่ได้โหวตครั้งที่หนึ่งไม่ได้ก็โหวตครั้งที่สองโหวตครั้งที่สองไม่ได้ก็จะโหวตจนกว่าสวไม่มีสิทธิ์ที่จะ มาทำการโหวตให้ต่อไปจนกว่าสวนั้นจะหมดอายุก็คือ แปดเก้า เดือนข้างหน้า นะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเขาเตรียมการเคลื่อนไหว นะครับเพื่อที่จะยืนยัน นะเพื่อที่จะยืนยันว่าเขาจะโหวตไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรี ในขณะที่จตุพรพรหมพันธ์ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ทั้งพิธาไม่ใช่ทั้งเศรษฐา นะครับแล้วก็ไม่ใช่ทั้งอุ๊งอิ๊ง จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์วิเคราะห์กันนะนักวิเคราะห์ก็ยังมาพูดกันอีกนะ บอกว่าโอ้ยเกมเนี่ยมีคนพูดถึงว่าเดือนกันยายนก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรอก นะเอาล่ะสิ่งที่เราได้เห็นถ้าว่าไปตามปรากฏการณ์ก็เป็นอย่างที่เห็นแหละแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆผมก็พูดอยู่เหมือนเดิมเสียงยังไม่ถึงสามเจ็ดหกไม่ถึงสามเจ็ดหกก็โหวตกันไปเรื่อย โหวตไปเรื่อยๆสิ่งที่ตามมาก็คือคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องคนต่อไปคนปัจจุบันก็จะเป็นต่อไป ถ้าโหวตกันไม่ได้โหวตกันไม่ได้โหวตกันไม่ได้อีก สิ่งที่จะเกิดต่อไปก็คือว่าสวครบวาระพอดีเขาก็เลือกตั้งสวเข้าใหม่นะฮะเลือกตั้งสวเข้ามาใหม่เสร็จเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่กระบวนการที่สำคัญ นะครับก็คือสมัครสวชุดใหม่เข้ามาชุดใหม่เข้ามาจากจากกี่กี่พันก็แล้วแต่จะเหลือห้าสิบคน ชุดคนรัฐบาลที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นผู้คัดสรรเข้ามานะครับต่อไป เลือกสรร คัดสรรเลือกตั้งเลือกคัดสรรกันเองแล้วก็เลือกตั้งเข้ามานะในสิ่งที่ที่เกิดขึ้นก็มีสองร้อยยี่สิบ ส สองร้อยห้าสิบ คนก็จะเข้ามานะโดยตำแหน่งก็มีอยู่ห้าที่เหลือก็ เลือกเข้ามาอีกร้อยกว่าคนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนนะก็จะเข้ามาเป็นจากการแต่งตั้งโดยคณะนี้นะครับโดยรัฐบาลนี้ก็มีความพยายามจะวิ่งเต้น ให้สวชุดปัจจุบันเนี่ยอยู่ต่อไปมีสิทธิ์ที่จะลงต่อไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยสวถ้าหมดอายุปุ๊บเนี่ยชุดต่อไปจะเข้ามาไม่ได้ละชุดปัจจุบันนี่จะเข้ามาไม่ได้ละจะต้องเว้นวรรคไปอีกอย่างน้อยสองปี นะซึ่งเขาก็พยายามหาทางที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรานี้ก็คงไม่ง่ายนะครับถ้าแก้ก็คงจะมีเรื่องมีราวกันนะ นะ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นการไปวิ่งที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธก็หนีไม่พ้นแหละอาจารย์ไพศาลก็คงจะจอยให้นะอาจารย์ไพศาลก็ใจดีก็จอยให้เพราะน้องชายอยู่ก้าวไกลนะก็คงจอยให้ไปเจอกับพลเอกชวลิตแต่ถามว่าศักยภาพของพลเอกชวลิตเนี่ยจะสามารถควบคุมสวในสภาผู้แทนราษฎรขออภัยในสมาชิกวุฒิสภาได้ไหม ผมว่าคงลำบาก นะครับแต่สิ่งที่มันย้อนแย้งก็คือ เห็นไหมฮะ พวกเจี๊ยบพวกคณะก้าวไกลที่ดูหมิ่นทหารโจมตีทหารคราวนี้ไปคุกเข่าให้กับ พลเอกชวลิต นะครับที่ผ่านมาจะต้องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองทหารเป็นพวกเผด็จการนู่นแต่ไปคุกเข่าให้กับทหารอย่างพลเอกชวลิตยงใจยุทธ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะทุกอย่างกำลังย้อนแย้งจากปากที่เขาพูดทำไมมันเป็นแบบนี้ ก็สาเหตุเนื่องจากอำนาจ อำนาจมันทำได้ทุกอย่าง เขาต้องการเข้ามามีอำนาจเขาทำทุกอย่างเพื่อต้องการมีอำนาจนะโดยอ้างประชาชน เพราะอะไรเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุ ก รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย